คุณรู้ไหมว่าฝึก หนึ่งร้อย ครั้งหมายความว่าอย่างไร หากฝึกไม่ถึง หนึ่งร้อย ครั้งมีอัตรากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจะหลวมสูง จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนคือสะโพกกว้างขึ้น มีไขมันที่ต้นขาด้านในมาก ช่วยฝึกบ่อยครั้ง และฝึกสะโพก กลุ่มละ สามสิบ ครั้ง วันละ สาม กลุ่ม ยืนหยัดต่อไปสักระยะหนึ่งจะมีผลเห็นได้ชัด
ลองใช้เครื่องหนีบอขารุ่นนี้ ผู้หญิงต้องฝึกนะไม่ว่าขี้เกียจแค่ไหน ใช้เวลา สาม นาทีต่อวัน คุณจะรู้ว่าหุ่นของคุณดีแค่ไหน โดยเฉพาะผู้หญิงอายุ สามสิบห้าสิบ ปี จะต้องฝึกเลย ฉันแค่ฝึกซ้อมประมาณ สามถึงห้า นาทีทุกวัน รู้สึกมีรูปร่างที่ดีขึ้น ปรับรูปขา ลดขาลดเอวลดพุง ใช้ติดต่อกัน เจ็ด วัน ให้คุณลดได้ ห้า กิโลกรัม นี่แหละอุปกรณ์บริหารขา ออกกำลังกาย สิบ นาทีทุกวัน ทำให้หุ่นเหมือนสาววัย สิบแปด ผู้หญิงที่คลอดบุตรก็ต้องใช้ ยังช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ด้วย รักษากล้ามเนื้อขาให้กระชับ แนะนำโดยแพทย์ฟื้นฟูที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ช่วยปรับสรีระของผู้หญิงได้ดีมาก